จ้าพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับสาวแล็กซี่คนเก่าคนเดิมนะจ้ามื้อนี้ สาวแล็กซี่สิมาขัวผักคะน้าใส่เนื้อนะจ้า มาขัวผักคะน้าใส่เนื้อนะจ้า หอกระทะห่อนเทน้ำมันจักหน่อยนะจ้า
การให้แบบใด การให้
นี่จ้าสาวแล็กซี่สิมาขัวผักคะน้าใส่เนื้อเด้อค่ะพี่น้อง มากินน้ำสาวแล็กซี่เด้อค่ะผู้อยู่ไกลและอยู่ไกลจ้า มาเด้อจ้า
เจ็ดสิบพัน การให้
ขัวผักคะน้าใส่เนื้อเด้อจ้า เฮาขัวผักคะน้าให้สุกก่อนเด้อจ้าเฮาจั่งใส่เนื้อพี่น้อง ซั่นก็ ใส่ผักกระเทียมค่ะ
ไม่เราก็เขาก็เข้าเข้าประกันภายในเมือง
ใส่ซอสพาเขียวเด้อจ้า
เออ ในเมืองอะไรตายก็เสียบ่ได้
ใส่น้ำมันหอยจ้า
เสียมันเดือนละสองสามแสนบางทีนะสามสี่แสน
ใส่ผงนัวด้วยจ้ะ
เออเดือนหนึ่ง เขาหลายคนเขาสี่คน
น้ำตาลจักหน่อยด้วยจ้ะพี่น้อง
แต่พ่อแม่พ่อแม่ทั้ง ที่
ขัวผักคะน้าใส่เนื้อด้วยจ้า
ทั้งทั้ง ทั้งบ้านพูดกับสาม แล้วก็หนึ่งหกสี่เดือนหนึ่ง ได้สาม สามแสนสามแสนปลาย
ใส่น้ำปลาจักหน่อยด้วยจ้ะ ผักคะน้าสุกเราก็จะได้เอาเนื้อลงใส่ด้วยจ้าพี่น้อง ผักคะน้าสุกก่อนเด้อจ้าเราก็จะได้เอาเนื้อลงใส่ด้วยจ้ะ คั่วไปเรื่อยๆจ้ะจนผักคะน้าสุกเลยจ้ะ พี่เพิ่นฮ้องว่าอันอยู่ประเทศลาวฮ้องขัวเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผัดเพิ่นฮ้องว่าขัวเด้อจ้า ถ้าอยู่เมืองไทยอยู่เมืองไทยเฮาพี่ก็เพิ่นก็ฮ้องว่า ผัดคะน้าใส่เนื้อนะคะ ผัดผักคะน้าใส่เนื้อเด้อจ้า
เออมันเป็นอะไรเอาที่ว่าไปไหนเลย โจแต่ก่อนนะ เหี้ยแล้ว กำลังเฮ็ดของกินอยู่
เซลซีคิดคงอยู่คงกินใส่หม้อกระทะเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าเราอยู่ในห้องเช่าเนาะจ้ะ อยู่ในห้องนี่น้อยๆมันพื้นที่บ่หลายนะจ๊ะเราก็สิใส่หม้อกระทะนี่แหละจ้า ขอผักคะน้าให้สุกเลยจ้ะ บ่ต้องใส่น้ำนะพี่น้องถ้าขัวคือใส่สิเพราะว่า น้ำเขาล้างผักแล้วก็สิมีน้ำค้างอยู่นะจ๊ะ เราก็ใส่เนื้อลงไปเลยจ้ะ ใส่เนื้อลงไปเลยค่ะพอผักสุกจังเราจังใส่เนื้อเด้อจ้ะถ้าเราไปใส่เนื้อเลยผักเนื้อเนื้อสิแข็งเด้อจ้า นี่จ้ะ จ้ะ หอมแล้วจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง แล๊กชี้ ชาแนล ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจด้วยจ้าขอบคุณพี่ๆน้องๆเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจสาวแล๊กซี่จ้า ตื่นมันหอยจักหน่อยนะจ๊ะ แซ่บๆจ้ะพี่น้อง ผัดผักคะน้าใส่เนื้อเด้อจ้า ควนทวนๆเลยพี่น้องเอ้ย แล็กซี่ขอผักลาคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง แล๊กชี้ ชาแนล ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ผัดผักเขาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า นี่จ้ะ ผักคะน้าใส่เนื้อเด้อจ้า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปกินกันเลยจ้าพี่น้องจ้าไปกินกันเลยจ้า เป็นตาแซ่บป่ะจ้า ผักคะน้าใส่เนื้อราดข้าวเด้อจ้าพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง แล๊กชี้ ชาแนล ด้วยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะบ๊ายบายจ้า